ครับสวัสดีครับผม สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวต้นสาวเจน แฟนเพจครับผมช่องทาง YouTube กับบ่าวต้นสาวเจน Channel พี่น้อง มาลงอาหารป่าครับผม ของยี่สิบบางน้ำเปรี้ยวคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวพามาชมบ่อปลาดุกกับบ่อปลาสวายครับผม เฮ็ดเป็นสอง อี พี เลยพี่น้องเด้อเราจะพา แรกพาชมบ่อปลาดุกก่อนพี่น้อง บ่อปลาดุกมีประมาณสิบห้าบ่อพี่น้องสิบห้าสิบหกบ่อ ไปรับชมกันเลยครับผมไป เป็นอาหารป่าที่ผมมาครับนี่ อาหารป่าครับผม นี่ เป็นอาหารป่าที่ผมมาขอบคุณนะครับผมบ่อป่าเดี๋ยวพาลงไปเบิ่งครับผม จะพาไปลงไปเบิ่งพี่น้อง โอ้ เสียงวันไหนเสียงเสียงว่าคน เออหลายคักหลายเนี่ยได้อพี่น้องคุณนะ เบิ่งเบิ่ง นี่จะปลาดุกครับเนี่ย ปูนปูน เขาเจ้ากำลังให้อาหารปลาอยู่พุ่นเห็นปะ ปุ่นครับปุ่น กำลังให้อาหารปลาครับผม กำลังให้อาหารปลาครับผม กำลังให้อาหารปลาอยู่พุ่นได้เห็นปะ นี่ครับ นี่เห็นปะ นี่บ่อปลาดุกครับนี่ นี่เป็นบ่อปลาดุกพี่น้อง โอ้ใส่กำลังงามครับผม ใส่กำลังพอกินนี่ นี่ใส่ซ้ำแขนนะครับผม ใส่ประมาณซ้ำแขนพี่น้อง ประมาณนี้แหละนี่ อันนี้เพิ่นให้อาหารไปแล้วครับผมนี่ ก็มีใส่น้อยใส่ใหญ่ครับผมพุ่นเห็นบ่พุ่นปลาปนกัน พูนทุนนึง มีทั้งหมดสิบห้าบ่อได้อพี่น้องบ่อปลาดุก บ่อปลาสวายมีบ่อเดียวครับผมพูนอยู่หลังๆพุ่น เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่ง หลายบ่อเลยพี่น้องเจ้ากำลังให้อาหารปลาอยู่รถผมก็จอดจัง ถ่าลงอาหารครับผม ลงอาหารให้ปลาสวาย พูนยาวหดพุ่นเลยพี่น้องพูดนะ พามาชมบรรยากาศแปลกๆวิธีการเลี้ยงปลาครับผม คนก็จะเดี๋ยวไปเป็นตัวอย่างนะพูดนะอือลายป่ะพี่น้อง จะว่าไปเฮ็ดปลาเค็มครับผมปลาแดดเดียว แต่ก็ ส่ง แดดเดียวเนี่ยแล้วก็เฮ็ดย่างเนี่ยครับผมเนี่ยนี่ใส่พ่อกำงามครับผมกำลังงาม กำลังพอกินพี่น้องนี่ ประมาณนี้แหละสิบห้าบ่อครับผม ฝั่งนี้น่าจะมีสิบบ่อ อีกฝั่งพุ่นครับผมพูนฝั่งหนึ่ง ฝั่งพุ่นมีห้าบ่อหกบ่อ ประมาณนั้นล่ะ จะได้ไปลงพุ่นครับลงไปเรื่อยๆนี่ เอาบรรยากาศ ไปเบิ่งบ่อปลาดุกพี่น้องบ่อดินนะครับเด้อนี่นี่นี่บ่อดิน ฝากรถทั้งบุญไปสองบ่อเขาเจ้าเอาคืนแล้วครับผม น่าจะเดียวประมาณสิบสอง สิบสามบ่อนี่แหละท่านนี่ ท่านได้จับเนาะนี่ ประมาณนี้พี่น้อง เอามาพี่น้องรับชมกัน ครับผมประมาณนี้แหละ พอกันใน อี พี สองพี่น้อง พาเบิ่งบ่อบ่อปลาสวายกันนี่แหละประมาณนี้พี่น้อง มากับกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อฝาก บ่าวต้นแฟนเพจนะพี่น้องช่องทางยูทูบกับบ่าวต้นสาวเจน Channel ครับผม ไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย สวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ